สวัสดีครับอ่าอยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ ก็ตัวนี้เป็น notebook นะครับ notebook ยี่ห้อ Dell นะครับ อ่าลูกค้ามาในอาการที่ว่าเอ่อเปิดฝาจอไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวบานพับตัวนี้มันแตกนะครับ อ่าอันนี้คือผมทำการ ซ่อมตัวบานพับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกลับมา เปิดปิดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้จะ เป็นตัวเครื่อง ที่เป็นเครื่องนอกนะครับเนี่ย อันนี้คือแผลของมันนะครับ แผลที่ ที่มันแตก เดี๋ยวผมให้ดู <coughs> อ่าอันนี้นะครับ ตรงนี้ที่ที่มันแตกมานะครับ แต่ไอ้พลาสติกตัวเนี้ย มันหล่นหายไปนะครับ ก็อันนี้ผมใช้วิธี การซ่อมตัว body นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน ตัว body ทั้งหมดนะครับ ก็จะประหยัดงบประมาณลงไปได้เยอะเลย แล้วก็เครื่องมันก็สามารถกลับมา เปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับผม คือบางทีเครื่องมันตัวเครื่องอาจจะเป็นเครื่องเก่านะครับ มันก็จะไม่คุ้มที่จะเปลี่ยนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราซ่อมเนี่ย ราคาซ่อมเนี่ยมันก็จะถูกกว่านะครับ อ่าก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดงบ แล้วก็ยังทำให้เครื่องเนี่ยกลับมาใช้งาน ต่อไปได้อีกนะครับผม ก็ ถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาแบบเดียวกันนี้ก็สามารถติดต่อทางร้านได้ทุกสาขาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ